สบายสุด
เฮ้ยคนพายอะพายกับป้าไปบ่อยเด้อ
นะย่านะปุ้ยหนักมากเลย
ๆอ้าว ฮะ
<sighs>
มาดิด้าหนูค่อยๆหน่อยลูก ด้าด้ารอนะเป้แป๊บนึงด้าหนูไม่ต้องพายแล้วหนูอยู่พายก่อนเดี๋ยวนะเป้จะกล้องโทรศัพท์มาให้นะปุ้ย
ได้ครับ
โอ้ยด้าด้าพายก่อนแพนด้า
ฮะ <laughs>
ด้า ด้า ยังไงอะเนี่ย ด้าด้าหนูจะขวางน้ำทำไมครับด้า
น้ำมันเข้าเรือ
น้ำเข้านะปุ้ยเนี่ย
อ๋อ น้ำปุ้ยเอาไม้มา ก็น้ำปุ้ยบอกให้หยุดก่อนอ่ะ
ด้าก็ต้องดูสิครับข้างหน้าหนู
โอ้เลอะเลย ทางเนี้ยถูกแล้ว
ย้อนแสง
น้ำปุ้ยน้ำเข้ารูตูดหมดแล้ว
ช่องเกงครับลืมไม่ถึงนาที ปันอยู่ก่อนปันอยู่ก่อน
โอ้โห
เอานี้เก็บ หน้าหนูพาดีๆนะลูก ไปไหนแล้วครับน่ะ เออไปลูก
เรือเราเลอะที่สุดเลยนะปุ้ย
เธอมันมืดแล้วนะเนี่ย
ปู่ย่า ปู่ย่าติดเหรอครับ เฮ้ยนะปุ้ยนกอินทรี เฮ้ย
ด้าด้าด้าหนูค่อยๆลูกด้าด้า ด้าด้าหนูพ่นก่อน น้ำเข้าแล้วพ่อ ไหวปะน่ะเรือลำนั้นน่ะ
อืม
หนักตูดอ่ะ
หนักแต่ว่านั่งในบ่อ
ลดความอ้วนหน่อยนะคนหลังอ่ะ
อืม
นั่งในบ่อไม่ได้
เฮ้ยด้าเกือบโดนหัวตา
สาดน้ำเข้าเองอ่ะ
นั่งในบ่อไม่ได้ไง
ปักปิด
ต้องลดความอ้วนหน่อยนะคนหลังอ่ะ
อ่ะแล้วปุ้ยเราต้องไปทางไหนอ่ะ
คนหลังเนี่ย
แล้วปุ้ยเราต้องไปทางนู้นไม่ใช่เหรอ
อืมอร่อย
ตรงนู้นดอกบัวสวยมากอ่ะ
เนี่ยลูกกินไหม
นู่นนะพ่ออ้อมไปนู่นนะพ่อ
กินไม่ได้
นู่นน่ะ ไป
กินไม่ได้แม่
เนี่ย
ใช่ไปนู่นแหละพ่อตรงไป
กินดิ
นู้นเหรอ
นู่นไม่ใช่เลี้ยว นู่นเนี่ยตรงไปนู่นนะพ่อดอกบัวเยอะๆอ่ะ
หอยทาก
เข้าไปในนั้นน่ะ
เปล่า
นู่นพี่กิ่งไปทางนู้น อ้าวยังอีก ใช่พ่อไปทางนู้นแหละ
โอ้จะชน
<laughs>
โดนน้ำ
มาทางนี้แล้ว
โอ๊ย
อ๋อนะเรือนำเที่ยวไปนู่น มาทางนี้แล้ว
น้าปุ้ยมีดอกบัวกินไหมฮะ
เออได้
อ่ะน้าปุ้ยเอามา
ด้าพายสนุกปะ
เนี่ยน้าปุ้ยดอกบัวกินไหมฮะ เห็นน้าปุ้ยยังมีอยู่เลยเนี่ย
ฮะไหน
กินเลยน้าปุ้ยดูดิ
อืม <laughs> เอามาทำไม
เฮ้ยน้าปุ้ยมีคน น้าปุ้ยตรงนั้นมีชูชีพเขาทิ้งไว้ให้ด้วย
อืม หนูหน้าไปตามไปตามเขาน่ะ หน้าหนูจะพายเออ นะคร
เอัอ
บ เร็วด้า
เออ
เออปล่อยให้มันปล่อยให้มันไหลๆไปก็ได้หนูไม่ต้องพายตลอด
น้าปุ้ย ไปเสร็จนี่ไปกินปลากระพงร้านเดิม ใช่
มืดอะย้อนแสง น่าพอแล้วรอชาวบ้านเขาด้วยลูก หนูจ๋า ได้รอแป๊บนึงลูก
มาทุกคน เราจะพายเรืออย่างน่าละอ่อน
ด้าด้าด้ารอตาก่อน ด้ารอตาก่อนนะลูก
น้าปุ้ยตุดเปียก
น้องปุ้ยก็เปียก ไปอ้วนพายอ้วนไปทางนู้น เออ พ่อเปียกหมดแล้วน่ะ เปล่าแม่ ด้า ด้า ที่มีตั้งกว้างเป็นร้อยไร่อีอ้วนเนอะ ได้พอลูกได้พอละรอรอฉับ
ไม่พายยาวเท้าลาน้ำดิ เรือไม่พายยาวเท้าลาน้ำ
บอกให้มานั่งนี้ก็ไม่มาด้าด้ารอบนึงลูก หนูหนูรถยังไม่มาก่อนเลย
นะปุ้ยเดี๋ยวเขาแซงได้
ไม่มีใครแซงรอก่อน
ก้นหนูไหลลง
ด้ารอก่อนลูกเออไปกินกันเถอะมังหน้าเออ
อะไร
มันไม่มีที่รองก้นไงมันก็ไหลลงไปนู่นอ่ะ
แม่ของมันจะหายหมดแล้ว
เออได้รอแป๊บนึงลูก
อะไรหายลูก
ของมันจะหล่น เนี่ยข้างหน้า
เออ
ด้าลองดูสิลึกไหมหนูเอามาพายที่มึงไปดิ
นี่มันมียาง
โห โห
ไม่มี
โอ้ยังปุ้ยยังไม่ถึงเลย
โอ้ลึกจริงนะ
สวัสดีครับทุก
โอ้ถึงอันเนี้ยถึง
ถึงแล้วเหรอ
ยังไม่ถึงนะปุ้ยยังยัง
อ่ะพายลงไปเรียน
ยังลึกมากกว่านี้นั่นนะปุ้ยเขาแซงได้แล้ว
เรียนนิดเดียวลูก นิดเดียวลูกนิดเดียวเออพอให้ตานั้นก็ได้
ตาเป็นนำพระ
โอ้ยเสียเรือตาจะจมเหลือเกินอ่ะ ตาจะจมไหมพ่อ ได้พอลูกหนู
ไม่จมยังได้อยู่
ให้ปามานั่งด้วยให้นาเป้มานั่งอีกคว่ำ
นู่นโตนู่นอยู่ต้นไม้นั่น
อุ้ยนกอะไรน่ะ
เอ้ย
เปียกใช่ไหมด้า ด้าพอลูกค่อยๆพายเออรอน้องหน่อย
นกปลอมไม่ใช่นกตัวจริง
จริงนั่นแหละ
นะปุ้ยนั้นตัวปลอมหรือตัวจริงน่ะอุ้ยตัวตัวจริงตัวจริง
ไหนอะ เฮ้ย
ตัวจริง
ปลอมไม่ใช่เหรอ
นะปุ้ยตัวจริงดูมันขยับ
เขาทำให้มันขยับเปล่า
ไม่นะปุ้ยมันขยับได้จริง
เหรอ
ๆไม่ใช่ตัวปลอมนะปุ้ยมันมันไม่มีใครขึ้นไปบนนั้นได้ มันไม่ใช่รูปปั้นมันคือนกจริงๆ
ด้ารอนาเป้ด้วยสิลูกน้องมาแล้วด้าหนูรอนาเป้ก่อน นะครับ
ค่ะนะปุ้ย
ต้องพายลูกรอนาเป้ก่อน
อ๋อเหรอ
เออให้มันไหลไปบ้างเออ อ่าเลี้ยวนิดนึงโอเค โอเค พอไปเรื่อยๆเออ นั่นแหละ ไป เออไป เมื่อยยังให้น้ำปุ้ยพายไหม
ยังฮะ เราจะพายให้จบเลย
เดี๋ยวจะปวดแขน
ทำอย่างนี้นะปุ้ยจะได้